จะแก้ไขตรงไหนครับ
นะครับ เกี่ยวกับกรณีที่ขณะนี้นะฮะ เรามีน้ำนะฮะน้ำส่วนภูมิภาคเนี่ยวางท่อใหญ่มาแล้วแต่เหลือการ
แล้วก็ในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาลาเรียนะคะ คือทางสตมนะคะ ก็จะ มีทางสาธารณสุขอำเภอด้วยนะคะ ที่จะมาขอร่วมประชุม ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์
เป็นทางโรงเรียนบ้านละเวิงครับ
ส่วนของการแจ้งความเนี่ยเราคงไม่ดำเนินการ นอกจากว่าจะเป็นคำสั่งจากทางอำเภอ นะครับเพราะอย่างมีกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่หมู่
ก็ต่อไปผมจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4ครับ
ไม่มีการร้องเรียน ปกติก็จะร้องเรียนกันทุกวันทั้งวัน ครับ แล้วก็อีกเรื่องมีเรื่องประปาก็เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะนำไปบอกที่ประปา
ไปขอได้เลย ไปขอได้เลย ไปคุยกับหัวหน้ารักษาได้เลยผู้การ
เอาง่ายๆคราวที่แล้วก็ฝังท่อ PE อ่ะคำว่าท่อ PE คือท่อดำอ่ะ ค่ามิเตอร์ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับเราก็เข้าใจว่าคำว่ากำลังมีกำลังก็คือหมายความว่าแนวโน้มประปาว่าเขาจะมาเขาต้องมาตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเขาเข้าในพื้นที่เราแล้ว นะครับ